สวัสดีครับ ผมโรงกลึงช่างเอนครนายกหรือ Facebook เอนครนายกนะครับ วันนี้มาเสนอนำเสนอหรือนำมาคุยกันของเรื่องของเวฟร้อยนะครับ เวฟร้อยห้าสาม ชักสาม วาล์วยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามนะครับ อันนี้ เป็นงานทางร้านนะครับ แทงให้พร้อมครับเห็นไหมครับนี่ แยงฝาให้พร้อมครับอันนี้เขาจ้างให้แยงด้วยครับส่งงานครับต่างจังหวัด เป็นลูกหัวนูนครับ ลูกแต่ง จะเป็นใส่ชักเดิมหรือว่าจะใส่ชักสามก็ได้ครับ จะมีสเปคแคมตามที่กำหนดครับผม แล้วก็บางคนที่ชอบแบบว่าความตืดหน่อยก็ใส่กล่องต่อแถบเข้าไปครับกล่อง เอ พี ไอ ครับแล้วต่อแถบชำไฟเข้าไปครับผม ก็คือชุดนี้เป็นชุด ห้าสามชักสามครับ แล้วก็ บางคนก็จะเล่นห้าสาม ห้าสี่ ห้าหกถึงห้าเก้าก็ได้ครับ ก็คืออยู่ที่ว่าเราจะใช้งานแบบไหนครับผม ก็คือชุดนี้เรามานำเสนอมาคุยกันง่ายๆ สเต็ปการทำรถแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน บางคนชอบชักเดิม บางคนชอบ ทำชัก อ่าครับผม งานทางร้านจะประมาณนี้ครับผมแบบ นี่นะครับ วันนี้ครับ วันนี้อ่าขอผมขอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คือถ้าสนใจหรือสะดวก ส่งทำหรือว่าจะสอบถามข้อมูล inbox ผมมาได้เลยครับเฟซเอนครนายกเอนครนายกครับ หรือว่าช่างเอนครนายกนะครับผม หรือว่าจะโทรโดยตรงก็ได้ครับผม ศูนย์แปดสองครับ แปดเจ็ดห้า สองสามห้าหนึ่งครับผม สวัสดีครับ